ในโปรแกรมที่ 40 นะคะ จะคล้ายๆกับโปรแกรมที่ 39 นะคะ จะแตกต่างตรงที่โปรแกรมที่ 40 นักเรียนดู
Do ก็คือทำอะไร enter integer ให้ป้อนค่าไป แล้วก็รับค่าทางแป้นพิมพ์เก็บไว้ในตัวแปร n หลังจากนั้นทำไง
นำตัวแปร sum เท่ากับ sum บวก n หลังจากนั้นทำไงต่อ Do you want to do again คุณต้องทำการทำอะไร หลังจากนั้นทำไง ch เท่ากับ get c เหมือนเดิมคำสั่ง get c คืออะไรคะ รับหนึ่งตัวอักษร ไม่ต้องกด enter แสดงค่าที่ป้อน และตรวจสอบเงื่อนไข ตัวแปร ch ไม่เท่ากับ n ถ้าตัวแปร ch ไม่เท่ากับ n เมื่อไหร่วนกลับไปทำใหม่ทำกว่าเงื่อนไขนั้นเป็นเท็จ ทำไปจนกว่าเงื่อนไขนั้นเป็นเท็จ เป็นเท็จเมื่อไหร่จบการทำงาน จากตัวโปรแกรมนี้นักเรียนดู โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า enter integer ให้ป้อนค่าไป สมมุติค่าที่ป้อนเป็น 30เป็น 20 กดปุ่ม enter โปรแกรมก็จะถามว่า do you want to do again ต้องการทำงานอีกไหม สมมุติถ้าครูต้องการทำงานต่อครูกดตัว P โปรแกรมก็จะถามว่า
Enter integer ป้อนค่าไปครูป้อนเป็น 30 กดปุ่ม enter โปรแกรมก็จะถามอีกว่า do you want to do again ต้องการทำงานต่ออีกไหม
ต้องการทำต่อ ครูกดตัว D โปรแกรมก็ให้ป้อนค่าอีก ป้อน 40 กดปุ่ม enter โปรแกรมก็ถามว่า do you want to do again ต้องการทำงานต่อไหมสมมติครูป้อนเป็น 6 โปรแกรมก็ให้ป้อนค่าอีก
ป้อนเป็น 50 กดปุ่ม enter โปรแกรมถามว่าต้องการทำงานต่อไหมครูป้อนตัว N พิมพ์ใหญ่ พอป้อนตัว N พิมพ์ใหญ่เป็นไงคะ โปรแกรมก็จบการทำงาน แล้วโปรแกรมก็จะแสดงคำว่า sum เท่ากับ 140 ถามว่า 140 มาจากไหน มาจากไหนคะ 140 ก็มาจากเอา sum บวก n sum บวก n sum มีค่าเท่าไหร่บ้างนะคะ sum บวก n n ที่ป้อนไปเนี่ยก็คือ n มีค่า 20 เอามาบวก 30 เอามาบวก 40 แล้วก็มาบวกด้วย
เท่าไหร่คะ บวกด้วย 50 เพราะฉะนั้น sum จึงมีค่าเท่ากับ 140 นั่นเอง จากตัวโปรแกรมนี้เวลาสอบครูอาจจะถามว่า อธิบายซิทำไม 140 sum เท่ากับ 140 มาจากไหน นักเรียนต้องบอกให้ได้ว่าเอา 20 บวก 30 บวก 40 บวก 50 เอามาบวก 6 ด้วยไหม ไม่ใช่ 6 เป็นแกนถามว่าต้องการทำงานต่อหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะคะ ตรงนี้เป็นโปรแกรมที่ 40 คราวนี้เปิดมาในโปรแกรมที่ 41 ในโปรแกรมที่ 41 ในโปรแกรมที่ 41 นักเรียนดู จะเป็นการใช้คำสั่ง do while แล้วเอา switch case มาช่วย เอาโปรแกรม switch case มาช่วยจำได้ไหมคำสั่ง switch case คำสั่ง switch case คืออะไรคะ คือโปรแกรมก็คือจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขตรงกับเงื่อนไขใดทำเงื่อนไขนั้น นะคะดูโปรแกรมนี้ก่อน โปรแกรมนี้นะคะเป็นให้อะไรคะ printf add subtract multiply divide add คือการบวก subtract คือการลบ multiply คือการคูณ divide คือการหาร ก็คือบวกลบคูณหาร โปรแกรมบอกว่าให้กดเนี่ย ดู ch เท่ากับ get key ให้กดตัวอักษรตัวแรก ตัวอักษรตัวแรกคืออะไร A S M D ถ้ากดตัว A หมายความว่าเป็นการบวก กดตัว S หมายความว่าเอามาลบ กดตัว N หมายความว่าเอามาคูณ กดตัว D หมายความว่าเอามาหาร เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขเห็นไหมคะตรงนี้ Y C H ไม่เท่ากับ A N C H ไม่เท่ากับ S N C H ไม่เท่ากับ M N C H ไม่เท่ากับ D หมายความว่าที่เรากดต้องทำการตรวจสอบว่าตรงกับตัว A ไหม S ไหม M ไหม D ไหม ถ้าตรงทำยังไง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ ถ้าตรงทำไง ให้ทำการป้อนค่า ป้อนค่าอะไร ป้อนค่า A ป้อนค่า B หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นมาดูว่าจากที่เราเมื่อกี้เนี่ยเรากด A กด S กด M กด D เนี่ยตรงกับอะไร ถ้าตรงกับ A ทำไงคะ ก็เอามาบวกก็เอา A มาบวก D ถ้ากด S ก็เอา A มาลบ D กด M ก็เอา A มาคูณ D กด D ก็เอา A มาหาร D เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็คือจบการทำงาน จากตัวโปรแกรมนี้เมื่อเรารันโปรแกรม ดูโปรแกรมก็บอกว่า do you want to คุณต้องการทำอะไร add subtract multiply divide บวกลบคูณหาร คุณต้องการทำอะไร นักเรียนดู สมมุติกดเลข 5 โปรแกรมบอกว่า enter the first letter เลข 5 อยู่ในตัวที่กำหนดไหม ไม่อยู่กดเลข 9 อยู่ในตัวที่กำหนดไหม ไม่ กดตัว P กดตัว P อยู่ในตัวที่กำหนดไหม ไม่ เพราะฉะนั้นต้องกดอะไรคะ S กด A S M D เท่านั้น สมมุติครูกดตัว D พอครูกดตัว D โปรแกรมก็บอกว่า enter number 1 ป้อนค่า ครูป้อน 50 enter number 2 ครูป้อน 5 ผลลัพธ์ออกมาเป็น sum เท่ากับ 10 ถามว่า sum เท่ากับ 10 มาได้อย่างไร sum เท่ากับ 10 มาได้อย่างไร ก็มาจากเราเลือกกดตัวอักษรตัว D ตัว D คืออะไรคะ การหารโดยการป้อนค่า A มีค่าเท่ากับ 50 B มีค่าเท่ากับ 5 เอา 50 มาหาร 5 ได้คำตอบเป็น 10 นั่นเอง ผลลัพธ์จึงปรากฏตามนี้ เวลาสอบนักเรียนต้องอธิบายตามนี้